โค้ช2 ปี2แชมป์เลยความรู้สึก
ดีใจครับ ดีใจครับ ดีใจเห็น เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ชาวเทพรินทร์มีความสุขครับผม
เกมต่อไปทัวร์นาเมนต์ต่อไปใกล้สุดคืออะไร
ใกล้สุดก็คือกรมพละ 16 ปีนะครับ
เป็นไงบ้าง
16 ปี 14 ปีก ครับผมก็ดูแลหมดครับ
เราได้ดูแลไหม
ดูแลช่วยๆกันดูแลทีมงานสตาฟโค้ชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชวอลโค้ชโตยอะไรก็ช่วยๆกันทุกรุ่นครับ
เห็นเอาดึงเลิศชายไปด้วยเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับช่วยเอาเลิศชายมาช่วยในเรื่องของศาสตร์ของฟุตซอลนะครับ ก็เอามา เพราะว่าฟุตบอล11 7สีเนี่ยมันมีเรื่องของบอล ฟุตซอลเข้ามาร่วมด้วย ก็เลย ได้เทคนิคจากโค้ชเลิศชายพอสมควรครับ
14 16ดูแล้วทรงเป็นไงบ้าง
ก็ น่าจะ ไปได้อยู่ครับ นะครับ
ฝากแฟนได้เลยวันนี้มาโอ้โหเยอะมาก
ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณกองเชียร์ขอบคุณศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันแล้วก็พี่ๆน้องๆชาวเทพรินทร์นะครับ ที่มาร่วมเชียร์กดดันคู่ต่อสู้นะครับ ผม ก็ภูมิใจนะครับที่ทำผลงานให้กับโรงเรียนเทพรินทร์ในฟุตบอลรายการนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาถ้วยไปเนี่ยที่ได้มาเนี่ยที่แม่ลำเพยไม่เคยได้เนี่ย เดี๋ยวไปวางไว้ให้แม่ นะครับ
วันนี้ผู้สอนยอดเยี่ยมด้วย เคยได้ไหมรางวัลนี้
ไม่เคยครับ ไม่เคยครับ ก็ดีใจอยู่ครับ
โอเคถ่ายกล้องเลยเยอะเยอะเยอะ โอเคขอบคุณครับ